สวัสดีครับ ท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาก็พามาชม ฟิโลเดนดรอนซานาดูนเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า ซึ่งเป็นต้นไม้ มงคลชนิดหนึ่งนะ ที่มีใบลักษณะคล้ายๆเขากวางเห็นบ่นี่ อ่านี่นี่ใบของเรานี่ ซานาดูนหมายถึงอะไรคุณตาวิถีไทยก็ยังบ่ได้ search เข้าไปเบิ่งเนาะ ก็วานท่านผู้รู้นะปราชญ์ ผู้รู้เกี่ยวกับต้นซานาดูนนี่อ่าที่เข้ามาเห็น มา แชร์ประสบการณ์ซิว่าคำว่าซานาดูนนี่หมายถึงอะไรเนาะอ่าแล้วก็ ทำไมถึงเป็นต้นไม้สวยงามนะ ซานาดูนอืม ประการแรกไม้มงคลประการที่สอง เป็นต้นไม้ประดับสวยงามปลูกใส่กระถางแบบนี้แหละนี่ซานาดูนนะปลูกใส่กระถางงามๆแบบนี้แหละ เราก็ซี่มือซี่ไม้ออกไป นะซี่มือซี่ไม้ออกไป อันนี้มีเพิ่นมาขึ้นนำนี่ เพิ่นมาขึ้นนำบสั้นเฮาก็เอาดินเพิ่นมาใส่เนาะเอาดินที่มีต้นอ่า กวักโพเงินนี่มาใส่เพิ่นก็เลยมาขึ้นนำอยู่ในนี้สองต้นนะ อืมก็บ่เป็นหยังพึ่งพาอาศัยกันเนาะท่านผู้ชม <laughs> ซานาดูน ฟิโลเดนดรอน นอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงามที่ใบของเขาแล้วนะยังเป็นไม้ฟอกอากาศ เพราะว่าที่เราเคยเรียนในวิทยาศาสตร์เบื้องต้นต้นไม้ใบหญ้าแต่ละประเภท แต่ละชนิด ก็จะมีคุณสมบัติในการฟอกอากาศเนาะเรียกว่า เป็นต้นไม้คลายออกซิเจนออกในเวลากลางวันอืม เพราะฉะนั้นแล้ว เขาถึงเรียกว่าต้นไม้ฟอกอากาศนั่นเองนี่เห็นบ่อ่า งาม บัดนี้ นอกจากจะเป็นไม้ฟอกอากาศแล้วยังเป็นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู ยก เอาต้นซานาดูนอันนี้เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็บอกว่า วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นซานาดูนนะอ่าฟิโรเดนดรอนซานาดูน นักเรียนนี่มักขนาดเพราะว่า เป็นวิชาที่ชอบศิลปะศึกษานี่ วาดวาดเขียนเขียนระบายสีนี่มักขนาดเด็กน้อยนะ ชั่วโมงนี้บอกเคยขาด ครูให้คะแนนที่นักเรียนมานี่ ร้อยคะแนนจากเก้าสิบคะแนนนี่จากการมาเรียน อ่า และก็ประการที่อีกห้าคะแนนเนี่ยจากการส่งงานนะงามบ่งามก็ได้ห้าคะแนนนี่ขอแต่ส่ง นะอีกห้าคะแนนนี่ความสวยงามอย่างน้อยก็ต้องได้แล้วสี่คะแนนครูให้บ่เกินนะ สี่เต็มนี่ห้าคะแนนความงามปฏิโททิโทเออ ซานาดูนเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์อาจารย์ที่อยู่ในมหาลัย เอาต้นซานาดูนอันนี้มาเป็น case study นะ ให้นักศึกษา ให้นักศึกษาได้วาดเออบ่แม่นบ่แม่นวาดเลยเลยนะให้นักศึกษา ได้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นซานาดูนพวกเธอไปหามาสิ ต้นซานาดูนนี่ฟิโลเดนรอนนี่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรกันว่าอ่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนของภาคไหน นะ แล้วถ้าหากว่าเป็นภาษาไทยเนี่ย อ่ามีชื่อว่าอะไร อันนี้ฟิโลเดนรอนซานาดูนนี่เป็นชื่อของต่างประเทศได้ นะอ่ามันยังไม่ได้แปลเป็นภาษาไทย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือต้นอะไรนี่ไปหามาให้นักศึกษาไปหามา คุณสมบัติเป็นต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงาม อ่าไม้แห่งการสร้างรายได้เวลาที่พวกเธอโพสต์ ได้คะแนนแล้วโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์ใน Facebook YouTube Instagram ไลน์ TikTok นะ ทีนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับ ซานาดูน ฟิโลเดนรอนซานาดูนก็ไม่ต้องไปหาในห้องสมุดอีกนะแค่มีโทรศัพท์มือถือ มีคอมพิวเตอร์ มีโน้ตบุ๊กก็สามารถที่จะ หาข้อมูลเกี่ยวกับฟิโลเดนรอนซานาดูนได้เนาะอืมเห็นไหมนี่ บ่ต้องไปเสี่ยงกับโควิด สิบเก้า อีกเออทีนี้ เมื่อโพสต์ลงแล้วนะ ใครอยากได้ โอ้อยากได้เด้อยากมันงามเอาไปปลูกสัน อ่าทักแชทเข้ามา พวกเธอก็ขายเลยนะเพราะว่านี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ชนิดหนึ่ง ปลูกไว้จำนวนมากขยายพันธุ์จำนวนมากก็เป็นราคา มีคุณค่ามีราคาสร้างรายได้นี่ต้นนี้ฟอร์มกอนี่นะใส่กระถางสวยๆแบบนี้นี่ น่าจะอยู่ที่ เจ็ดแปดร้อยถึงพัน นะนี่นี่ ซานาดูน ต้นนี้ โอ้แพงปานนั้นบอกคุณตาวิถีไทยแพงนะซานาดูนนี่เป็นอะไรที่แบบว่าปลูกเขาจะเจริญเติบโตได้ช้าเพราะเป็นต้นไม้แข็งแรง สิค่อยๆขยายตัวขึ้นนะสิค่อยๆแตกกิ่งก้านสาขาสิบกขึ้นเร็วๆเหมือนต้นไม้อื่นๆนะขึ้นแล้วก็ ลงดินไปแล้วก็ขึ้นใหม่ ฟิโลเดนดรอนซานาดูนจะเป็นต้นไม้แข็งแรง หนานะ หนาเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เขา อ่าเจริญเติบโตขึ้นกิ่งใดก็สิอยู่ได้ทนนานนะเป็นพวกใบเป็นพวกอะไรต่างๆกิ่งก้านเนี่ยเห็นบอกแข็งแรงนะแข็งแรงเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาขายมันแพงนี่ก็โบตินะโบติกว่าสิขึ้นแต่ละกิ่งแต่ละก้าน ใช้เวลานาน ต้นนี้ก็อยู่กับคุณตาเกือบ สองปีแล้วนะเกือบสองปีแล้วคือได้มา กับอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นแบ่งขายให้เนาะประมาณนี้แหละต้นนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดเอามาปักชำลง นี่ก็สิอยู่คงเก่าคงเดิมอาจสิมีบ้างมีมีมีกิ่งที่ขึ้นมาใหม่บ้างนะสองปีนี่ก็ต้องมีใบขึ้นมาบ้างนะ อ่า นอกจากนั้นฟิโลเดนดรอนซานาดูนยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ นะ เวลาที่ ไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย เอาต้นฟิโลเดนดรอนซานาดูนนี้ไปด้วยแล้วก็บอกว่าวันนี้ลูกๆหลานๆมาเยี่ยมคุณตาคุณยาย เห็นฟิโลเดนดรอนซานาดูนมันสวยก็เลยซื้อมาฝากนะซื้อมาฝากคุณยาย อ่า บัดนี้ คุณยายเราว่าใดๆเราบอกว่า ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่ซื้อฟิโลเดนดรอนซานาดูนมาฝากยาย จริงๆแล้วพวกเธอมาแค่ตัวมาเยี่ยมยายยายก็ดีใจแล้วล่ะ ไม่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมา มันจะเป็นการรบกวนพวกเธอเปล่าๆแค่พวกเธอมาเยี่ยมยายนี่ก็ดีใจแล้ว แต่ถ้ามีซานาดูนมาแบบนี้ยายก็ไม่ขัดศรัทธา ไม่ให้พวกเธอเสียน้ำใจหรอก ซานาดูนเป็นต้นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงามขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่ซื้อมาฝากยาย ขอให้จำเริญจำเริญในหน้าที่การงานนะจ๊ะลูกหลานเอ้ยว่าสันอืม เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ฟิโรเดนร่อนซานาดูน ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม